พอมันเผ็ดมันแซ่บมันก็พอไปได้อะนะทุกคนอ้ำครับ สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้นะครับเนื่องจากมันเข้าสู่เทศกาลกินเจแล้วเนาะนะครับอาจจะเข้ามา สอง สาม สี่ วันแล้วนะครับแต่ว่ากี้ก็เพิ่งมีโอกาสจะได้กินนะครับเพราะว่าวันปีนี้ตั้งใจว่าจะกินอยู่สามวันก็เลยลองเลือกเมนูที่ ทำง่ายๆแล้วก็กินแซ่บๆนะครับในสไตล์ของกี้เนี่ยมาฝากทุกคนเผื่อว่าคนที่กินเจนะครับอยากจะทำอาหารกินเองเนี่ยจะได้ลองดูว่าเฮ้ยทำแบบนี้ไปก็สามารถกินแซ่บๆได้เหมือนกันวันนี้ก็เลยจะเป็นลาบวุ้นเส้นนะครับใส่พวกเต้าหู้อ่าอ่าไม่ใช่เต้าหู้สิ <laughs> โปรตีนเกษตรนะครับแล้วก็มีลูกชิ้นเจด้วยทุกคนไปเดินตลาดดูสิน่ารักมากเลยดุกดิกดุกดิกดุ้งดิ้งนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวเราทำไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนง่ายๆเลยวันนี้สำหรับวิธีการทำนะครับส่วนประกอบของเรานะครับก็จะมีพวกนี้เลยเนาะมีเต้าหู้นะครับผมมีเห็ดนะครับมีลูกชิ้นมีซีอิ๊วนะครับแทนน้ำปลาเนาะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบไหนแล้วก็มีพริกมีข้าวคั่วนะครับแล้วก็จะเป็นขาดไม่ได้เลยเขาบอกว่าให้ใช้ตัวนี้ครับผมเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับเพราะว่ามันจะช่วยได้ดี ทำให้มันไม่เปรี้ยวโดดจนเกินไปนะครับไปเดี๋ยวเราลองเอามาใส่ในโถตรงนี้ของเรากันเลยนะครับเริ่มต้นเราจะปรุงน้ำก่อนนะครับผมทุกคนอ่าใส่ซีอิ๊วไปเลยอุ้ยเยอะไปปะวะ <laughs> อ่าไม่เยอะหรอกเพราะว่ามันไม่ได้เค็มมากนะครับแล้วเราก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปนะครับอืมเพราะว่าวันนี้พวกเครื่องต่างๆของเราเยอะด้วยน้ำมะขามเปียกของกี้เนี่ยกี้จะใส่เป็นน้ำตาลผสมลงไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะอืม โปรตีนเกษตรกับตัวเห็ดหอมนะครับใส่ลงไปเลย มะนาวลงไปมะนาว ยำก็ต้องแซ่บๆหน่อยเนาะแต่วุ้นเส้นครับทุกคน อืม ข้าวคั่ว พริก มาลุ้นกันว่ามันจะแซ่บไหม ใส่พวกผักโรยลงไปเลย จะได้คนทีเดียว อ่ามาแล้วครับทุกคนเรามากินกันลาบวุ้นเส้นเจนะครับใส่ลูกชิ้นต่างๆที่เป็นเจทุกอย่างแหละอ่ะแต่ว่าเนี่ยมีความสงสัยว่าพวกผักพวกนี้มันทานได้หรือเปล่าแต่ว่าก็ search นะครับพวกผักผักโรยอะไรต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าเฉพาะต้นหอมนะที่ไม่ได้แล้วก็มีพวกขึ้นช่ายใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอะไรนะที่มันเอาไปทอดอ่ะกุ้ยช่ายอ่าไม่ได้แต่พวกนี้ก็คือได้นะครับป่ะเดี๋ยวเรากินกันเลยนะครับแอบชิมละแซ่บเออเราเป็นคนแซ่บๆนะ แล้วก็มีนี่ครับมีเป็นเห็ดเอาไปเข้าหม้ออบลมร้อนแล้วก็เอามากินกันอย่างเงี้ยง่ายๆก็จบวันไปนะทุกคน ไม่ค่อยอยากจะซื้อครับเพราะว่า ปกติเราก็กินอาหารรสแซ่บอยู่แล้วแล้วส่วนใหญ่พวกเจตามร้านต่างๆเขาก็จะทำรสชาติแบบว่า drop ลงมานิดนึงเราก็มีความตั้งใจละที่จะไม่ทานเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังขอแบบว่าความแซ่บๆหน่อยละกันเนาะทุกคนนะอืมไปกินกันครับ วุ้นเส้นก่อนเลยนะ อืม อืม เผ็ดแซ่บ แต่เอาจริงมันก็ ไม่สู้น้ำปงน้ำปลาหรือว่าอาหาร <laughs> ปกติหรอกนะ อืม นี่ครับลูกชิ้นเราลองชิมกันนะไม่เคยกินเหมือนกัน อืม อร่อยอ่ะ เหมือนลูกชิ้นปลาเลยครับแต่ไม่มีกลิ่นแต่เนื้อสัมผัสเหมือนลูกชิ้นปลาอืม อืมพอมันเผ็ดมันแซ่บมันก็พอไปได้อะนะทุกคนอ้ำครับ อืม พอกินคู่กับเห็ดทอดนี่คือแบบว่าอร่อยเลยนะครับเพราะว่าเห็ดเขาจะมีความแบบว่าสู้ฟันหน่อยๆอะครับเหมือนได้ลักษณะเหมือนเคี้ยวเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย อืม ลูกชิ้นเจดีอะ ไม่มีรสชาติครับ <laughs> เห็ดหอม อืม อืม เห็ดหอมอร่อยเลยทุกคน พวกเห็ดเขามีรสชาติเนาะมันจะมีความหวานขึ้นมา ปกติถ้ากินเห็ดกับอาหารทั่วไปนี่คือเห็ดรสชาติแบบว่า drop ไปเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่าเอามากินคู่กับอาหารเจกลายว่าเห็ดช่วยชูอาหารอย่างอื่นขึ้นมาอืม เห็ดใหญ่มาก อืม รสชาติของวันนี้คือความเผ็ดนำ เค็มตามเปรี้ยวตามมาครับ คือถ้ามีความเผ็ดเนี่ยกี้รู้สึกว่าโอเคละกับชีวิต <laughs> รอดรอด ลูกชิ้นครับ กำลังคิดว่าเขาทำมาจากอะไร ก็น่าจะทำมาจากแป้ง <laughs> จริงไหม
โปรตีนนะ
อ๋อโปรตีนกับแป้งเนาะทานเจมันจะมีโปรตีนมีแป้งมีผักแค่นี้ไหมเออเนาะเพราะว่าไข่ก็ทานไม่ได้ถูกไหมฮะ เออ อืม แต่ทำไมต้นหอมกินไม่ได้อ่ะ อันนี้อยากรู้ เขาบอกเป็นผักมีกลิ่น แต่แต่กะเพราอ่ะก็กินได้ อันนี้ก็ไม่ได้เขียนห้ามไว้นะครับสะระแหน่หรือว่าผักชีใบเลื่อยอะไรเงี้ย กี้ขอยึดตามที่แบบว่ากี้ไปอ่านมาแล้วกันนะครับทุกคนแต่ถ้าเกิดมันผิดไปก็ไม่เป็นไรถือว่าเจตนาเราตั้งใจที่จะแบบว่าละเว้น สัตว์ใหญ่นะครับเนื้อสัตว์แค่นั้นเอง ไม่ต้องทักนะ <laughs> พี่กี้กินนี้ไม่ได้นะ บุญมันอยู่ที่ใจใช่อาหารครับ
อนุโมทนา
<laughs> สาธุ เพื่ออนุโมทนาสาธุด้วย อืม บุญอยู่ที่ใจใช่อาหาร วันนี้อาจจะกินไม่หมดนะครับทุกคนแต่ว่าเหลือไว้กินได้เพราะว่า กินเจอะเนาะแป๊บเดียวมันก็หิวละเพราะมันไม่มีพวกเนื้อสัตว์มีแค่โปรตีนมีแค่แป้งอะไรอย่างเงี้ย เพลิดเพลินกับการกินเห็ดทอดอย่างเงี้ย มันมีรสชาติอร่อยครับ แต่ทอดนี่เอาเข้ามาอบลมร้อนนะ ทุกคนครับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้เนาะนะครับผมเดี๋ยวกี้เหลือไว้นะครับไปทานต่อในมื้ออื่นๆเพราะว่าในหนึ่งวันนะครับเราก็จะได้เอาขึ้นมาทานเรื่อยๆคิดว่าแป๊บเดียวก็น่าจะหิวแล้วแหละนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วย <coughs> พริกลงคอ <laughs> โอเคครับไปแล้วครับกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับบ๊ายบาย